มื้อนี้สิพาพี่น้องมากิน มาม่าเส้นดำเผ็ดจ้ะพี่น้องบ่รู้ว่าสิเผ็ดส่ำใดเด้อจ้าบัดนี้เราก็ไปลวกเส้นกันได้เลยจ้าพี่น้อง
มันที่นี่ก็มาเอาเสร็จลงนะครับพี่น้อง
มาลวกเส้นจ้ะพี่น้องลวกเส้น
เอาลงไปเลยครับนี่ครับ
เอาลงหมดเลยจ้ะ ลวกให้มันนุ่มจ้ะพี่น้องให้มันสุกมันละจ้ะ
หาซองครับทั้งหมด
ทั้งหมดห้าซองนะคะพี่น้อง
สิบล้นบ่ครับนี่
บ่หล่นหรอกจ้ะใส่ไปเลย เส้นก็เริ่มสุกแล้วเด้อจ้า เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งตอนกินเนาะจ้าพี่น้อง สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุกูสุกคนจ้ามื้อนี้ แอปเปิล ชาแนล กับนิคมสิพาพี่พาน้องมากิน มาม่า เผ็ดเด้อจ้าจักเผ็ดบ่เผ็ดแอปเปิลกับเพิ่งเคยกินครั้งแรกเนาะ
ครับ
สั่งมาจาก TikTok จ้านี่
นี่ครับ
น้ำจิ้มมันก็สิเผ็ดอยู่ล่ะจ้า มาใส่กันเลยจ้าห้าซองกะ เอาอีกซองหนึ่งไปไหนซองดำใส่ไปเลยเนาะ
ครับ
แต่ว่าเพิ่นว่าเผ็ดอยู่จ้าพี่น้องก็สิใส่ โอ้ยเผ็ดคือกันล่ะจ้าพี่น้องเอ้ยเขา สั่งในต่อต่อเด้อจ้า ลองเบิ่ง อืม เผ็ดจ้าพี่น้องคือกันล่ะ เดี๋ยวลองเบิ่งก่อนเนาะจ้า
กินเผ็ดนี่ออกเลยครับพี่น้อง
เผ็ดอยู่จ้า
แต่ว่าเผ็ดน้อยเผ็ดน้อยแค่นั้นแหละครับ
ช่วยกันจ้ะ หาซองไปจ้ะอ่ะ
ยังครับ
บอกผิดจ้ะ แล้วก็ใส่อันนี้อีกเนาะเอียง นี่เขาเรียกอะไรอ่ะ ซอสมันนั่นแหละเนาะ
ซอสมั้งครับ
น้ำมัน
น่าว่าเป็นซอสครับพี่น้อง
ไอ้นี่คมเพิ่นมากินไหมจ้ะพี่น้องแอปเปิลเลยสั่งมา สำหรับเพิ่นอยาก เดี๋ยวสิเอาอัน อันที่ว่าเผ็ดที่สุดในโลก โดนเสื้อเหรอไม่เป็นไรหรอก
โดนเกงครับพี่น้อง
หมดยัง
หมดแล้วครับ
เหลืออีกอันหนึ่ง พี่น้อง คนคนแล้วจ้ะ คนให้มันเข้ากันก่อนเนาะ จะไปกินกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ แอปเปิล ชาแนล กับนิคมเด้อจ้าพี่น้องมาเด้อจ้ามาแซ่บๆน้ำกัน
มาครับพี่น้อง
ย่างตูดไก่กับนี้จ้ะเอาเลยค่ะ ห้าห่อจ้ะพี่น้อง
ครับ
บ่เผ็ดดอกแอปเปิลว่าเผ็ดบ่เจ้าของ บ่เป็นแต่เผ็ดเนาะ หืม หืม อืม เผ็ดไหม
บ่ครับ
บ่เผ็ดซ้ำอันนั้นนะ เผ็ดอยู่แต่แต่ว่าบ่เผ็ดซ้ำอันนั้น
เผ็ดบ่หลายนะครับพี่น้อง
อืม ก็แซ่บเด้อจ้ะพี่น้อง
ครับ
เนาะ
ครับ
แซ่บดีจ้ะแอปเปิ้ลว่า น้ำจิ้มเพิ่นแบบมันๆแบบ กลมกล่อมไหมจ้ะ อืม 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 แซ่บเนาะ แซ่บแต่พี่น้องลองสั่ง มาม่าเส้นดำแล้วจ้ะให้ต่อต่อ อืม แซ่บ มาเห็ดอยู่หน้าป่านิคมเลยจ้ะ กินเสร็จแล้วก็สิพากันไปอันนี้เนาะ ไปก้นมั่นบ่เจ้าของ
ครับ
ที่ว่าตาปูไว้เนาะ
ครับ
ม้วนผักใส่เลยจ้ะ แซ่บจ้ะพี่น้อง ผู้ใดมักบ่เผ็ดหลายก็ประมาณนี้แหละจ้ะเผ็ดอยู่แต่บ่เผ็ดหลาย มันๆจ้ะแซ่บ
มัน ๆ เผ็ด ๆ ครับพี่น้อง
บ่ได้เผ็ดแห้งจ้ะเผ็ดพอดีแหละ หากคนมักบ่เผ็ดแห้งก็ประมาณเนี้ย หากคนมัก อยากท้าทายอยากลองก็ เส้นดำอันนั้นจ้ะ original คำใหญ่ๆไปด้วยกันจ้า อืม เส้นเหนียวนุ่มๆ
ขอน้ำกินนะครับ
ไม่เลยครับ แซ่บบ่ท้อง
ครับมา
แซ่บเนาะ
ครับ
มื้อเช้าก็พากันกินก๋วยเตี๋ยวไก่จ้ะพี่น้อง กินแล้วก็แล้วแรงเลยจ้ะเนี่ย
ครับ
บ่กินอีกจ้ะแต่ส่ำนี้ก็อ้วนอยู่จ้ะพี่น้องกินส่ำนั้น อืม ก็แสบปากอยู่ด้วยจ้ะเป็นของเผ็ดอยู่ด้วยจ้ะ
ครับใส่ปากเยอะหน่อยครับ
ตูดไก่แก้เผ็ด อืม ลวกให้นิคมเลยจ้ะ เสียงหมอลำจ้ะ เนาะ อภินันท์หน่อยดาวเหนือ แอปเปิลก็ไปเบิ่งข้าวหนึ่งจ้ะ ม่วนดีอยู่จ้ะเพิ่นรับม่วนด้วยเด้อ กินให้หมดจ้ะ หมดไหม
ไม่ครับ น้ำกินได้
<laughs> กินน้ำกินแล้วปานนั้นมาบ่เผ็ด กินให้หมดนะคะวันนี้ ใกล้จะหมดแล้ว วันนี้ฝนบ่ตกจ้ะพี่น้อง พายุออกแล้วมั้งค่ะ ซ่อนสดกินเนาะก็ มันขีบออกขึ้น มาเธอจังฮะ โอเค แซ่บดีเนาะ มันก็แซ่บดีจ้ะพี่น้อง มันมัน
เรียบร้อยครับพี่น้อง
โอเคเนาะจ้ะพี่น้องคลิปนี้ถ้ากินหมูม่ามกินบ่สุภาพผิดพลาดประการใด Apple Channel ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้องสุกูสุคนในเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้ Apple Channel ก็ได้พี่น้องไปก่อนเด้อจ้าสวัสดีจ้า